ความตายเป็นสิ่งที่มีอำนาจที่สุด เพราะว่า ถ้าเกิดใครคนใดคนหนึ่งต้องการให้อีกคนหนึ่งทำอะไรตามใจเขา เขาจะใช้วิธีขู่โดยการทรมานก่อนถูกไหม ถ้าเกิดยังไม่ตอบรับอีกสุดท้ายเขาจะตอบโต้โดยการ บอกว่าจะฆ่าให้ตายถูกไหมครับ หลายๆประเทศในปัจจุบันนี้ก็ยังใช้วิธีนี้ครับก็คือ ใช้ปืนมาขู่ใช่ไหมให้ทำแบบนี้ ถ้าไม่ทำจะฆ่าให้ตายถูกไหมครับเราก็เลยจะกลัวความตายกัน และเราก็จะยอมทำตามสิ่งที่คนบังคับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในมวลมนุษยชาติแล้วความตายนั้นเป็นสิ่งที่มีอำนาจจริงๆนั่นเป็นความจริงครับในทุกศาสนานั้นความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเป็นสิ่งที่มีพลังที่สุด เพราะมันส่งอิทธิพลต่อคนมากที่สุด ถูกไหมครับ เรายอมทำหลายๆอย่างเพราะกลัวความตาย ถูกไหมเรายอมรักษา เราพยายามเข้าหาศาสนาเพื่อเพราะกลัวความตาย นะครับในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเป็นแบบนั้นตลอดมาแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั้นได้เปลี่ยนไป เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่ง ไม่กลัวความตาย หมายความว่ามีคนบังคับเขาว่า ให้เลิกทำแบบนี้คือเลิกเชื่อในพระเยซูคริสต์เลิกพูดถึงพระเยซู ถ้ายังพูดอยู่ ตาย ปรากฏว่าคนเหล่านี้ ไม่กลัวความตายเพราะเขามีหวังในชีวิตหลังความตายเพราะเขามีความเชื่อมั่นในการฟื้นขึ้นมาจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์ ทำให้มวลมนุษยชาตินั้น พลิกประวัติศาสตร์เลย ความตายไม่สามารถบังคับเขาได้ทหารโรมันนะครับบังคับ คนมากมายให้เลิกนับถือพระเยซู แต่ปรากฏว่าเลิกนับถือไม่ได้ครับ สั่งให้เลิกนับถือไม่ได้แม้จะขู่ด้วยการทรมานจะขู่ด้วยการฆ่าให้ตาย เพราะอะไรครับเพราะว่าคนเหล่านั้นไม่กลัวความตายพอไม่กลัวความตายปั๊บเขาก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของความตายใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีใครสามารถบังคับเขาได้เลยเพราะฉะนั้นความตายจึงเป็นสิ่งที่มีอำนาจที่สุดในโลกนี้และในของทุกศาสนา ยกเว้นคนที่มีความหวังหลังความตายยกเว้นคนที่มีความเชื่อ วางใจในพระเยซูคริสต์ซึ่งมีชัยชนะเหนือความตายคนเหล่านั้นไม่กลัวความตายครับพอไม่กลัวความตายปั๊บ ก็ ความตายก็ไม่มีอำนาจเหนือเขาอีกต่อไปทำให้ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติพลิก เปลี่ยนแปลงมนุษยชาติและคนเหล่านี้ถูกเรียกว่าคนคว่ำโลก